สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กับคุณครูแสงตะวันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ ปลูกต้นไม้เสร็จกันหรือยัง ใครปลูกเสร็จแล้วแล้วก็ทำแบบฝึกหัดหน้า 85 86 และ 87 เสร็จแล้ว รบกวนเด็กๆนะคะ ส่งเข้า LINE Open Chat ของคุณครูด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนนะคะ เกี่ยวกับอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย เด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของพืชดอก พืชดอกหมายถึง พืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะออกดอกเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ทำให้เกิดเป็นต้นใหม่ได้ จากนั้นพืชต้นใหม่จะเจริญเติบโต จนมีดอกและหมุนเวียนเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆมาดูโครงสร้างของดอกนะคะ ว่าดอกของพืชแต่ละดอกก็จะแตกต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่แล้ว ดอกของพืชจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ จากที่ชั่วโมงที่แล้วคลิปที่แล้วที่คุณครูได้อธิบายว่า ดอกของพืชถ้าเป็นดอกครบส่วนจะมีอะไรบ้างคะ เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย กลีบดอกและก็กลีบเลี้ยงนะคะ คือดอกครบส่วนค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆ เน้นย้ำอีกรอบนึงเพื่อที่เด็กจะได้ทำแบบทดสอบของคุณครูได้นะคะ เรามาดูว่างานวันนี้มีอะไรบ้าง งานของวันนี้นะคะก็คือใบงานเรื่องโครงสร้างของดอกคำชี้แจง ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพดอกของพืชที่มีองค์ประกอบครบ 4 ส่วน เด็กๆต้องไปสืบค้นแล้วนะคะว่าดอกของพืช ดอกอะไรบ้างที่เป็นดอกครบส่วนนะคะ วาดมา1ดอก เสร็จแล้วให้ระบุส่วนประกอบและบอกหน้าที่ของดอกว่าส่วนนั้นๆคืออะไรทำหน้าที่อะไร ดังตัวอย่างนะคะ ดังต่อไปนี้ เด็กๆทำลงในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ลอกใบงานเรื่องเขียนให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ลอกคำชี้แจง วาดภาพดอกเอาสีสวยและระบายสีให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆอธิบายว่าด้านล่าง เกสรเพศเมียทำหน้าที่อะไรนะคะ ก็เขียนลงไปว่าเกสรเพศเมียทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย แบบนี้นะคะเด็กๆ เน้นย้ำอีกรอบนึงว่าให้ทำลงในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งเข้า LINE Open Chat ส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ของคุณครูแสงตะวัน เด็กๆคนไหนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมนะคะ เด็กๆเอาหน้าจอโทรศัพท์นะคะ สแกนผ่าน QR code นี้เด็กๆก็จะสามารถเข้าไปส่งงานคุณครูได้ แค่นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ